ถ้าเกิดเราจะหลับในห้องสอบ TOEIC เราควรจะทำยังไง เดี๋ยวมีคำแนะนำท้ายคลิปนี้ฮะ ข้อนี้วัดความหมายคำศัพท์ครับ ใน choice เนี่ยออกแนวเป็น adjective หมดเลย แต่เป็น adjective ที่มาจาก verb นะ หลายคำเป็น adjective ที่มาจาก verb เราดูความหมายศัพท์ก่อนฮะ เริ่มจากคำแรกคือคำว่า direct แปลว่านำทางได้ attach แนบ excited เป็น adjective แน่ ๆ ได้แน่ ๆ แปลว่ารู้สึกตื่นเต้น ถ้าเป็น verb เนี่ยมันจะแปลว่าทำให้ตื่นเต้น combine แปลว่ารวม คราวนี้เนี่ยช่องว่างมันอยู่หน้าคำนามคือคำว่า document ซึ่งแปลว่าเอกสารนะและอยู่หลัง the ดังนั้นตำแหน่งนี้ต้องเป็น adjective ทีเนี้ยถ้าเกิดเอา verb มาทำเป็น adjective แล้วเติม ed แบบเนี้ยหลายครั้งมันจะแปลว่าถูกกระทำอย่าง directed ถ้าเดานะมันอาจจะแปลว่าถูกนำทางไป ส่วน attach ก็แปลว่าถูกแนบ excited จะแปลเหมือนเดิม แปลว่ารู้สึกตื่นเต้น เพราะมันเป็น adjective อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว combined ก็น่าจะแปลว่าถูกรวม ข้อที่เหมาะที่สุดคือข้อ B boy ฮะ แปลว่าเอกสารที่ถูกแนบเนี่ย มันรวมไปถึงรายละเอียดการเป็นสมาชิก และผลประโยชน์จากการร่วมเข้าคลับของเราแห่งนี้มาร่วมคลับ TOEIC กับครูเบิร์ตเถอะ เมื่อกี้ครูเบิร์ตเกริ่นไปว่าอะไรนะครูเบิร์ตลืมครูเบิร์ตบอกว่าอ๋อถ้าเกิดเราสอบ TOEIC อยู่นะฮะแล้วถ้าเกิดเราจะหลับเราควรจะทำอย่างไรดีครูเบิร์ตแนะนำให้ขยับแข้งขยับขาขยับมือขยับหัว เพราะว่ามันเป็นการสร้างสติ แล้วเวลาฟัง listening ครูเบิร์ตเนี่ยจะหลับตาจินตนาการว่ารูปปากเขาเป็นยังไง เขากำลังอยู่ที่ไหน มันจะเหมือนเราเนี่ยดูหนังอยู่ แล้วจะรู้สึกไปเองว่าชัดขึ้นเว้ย ให้ลองไปทำดูนะฮะ ถ้าเกิดง่วงเมื่อไหร่ก็ตาม ขยับปาก ขยับตา ขยับหัว ขยับแขนขาไปเรื่อยๆฮะ เป็นการสร้างสติให้ตัวเอง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า